เพิ่มลูกเล่นวิดีโอด้วยเทคนิคแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นฉากนิ่ง ๆ ที่อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ใบหน้าของเรานะ ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เปิด capcut มือถือขึ้นมากดเพิ่มโปรเจกต์ใหม่สีฟ้านะคะ เมื่อวิดีโอเข้ามาในแอปเรียบร้อยแล้วนะ เข้าไปที่เอฟเฟกต์แล้วก็เลือกคำว่าเอฟเฟกต์ร่างกายนะคะ หลังจากนั้นมันจะมีคำว่าติดเทรนด์ให้เลื่อนไปด้านขวานะ เลือกคำว่าอารมณ์นะคะ แล้วลองกดเล่นดูนะคะ มีทั้งโมโห เศร้า มีหลากหลายอารมณ์มากเลย ส่วนใครที่มีพื้นหลังเรียบๆ นิ่งๆ นะคะ ถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนพื้นหลังนะ ให้เข้ามากดตรงแถบเดียวกับอารมณ์นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าพื้นหลัง เลือกสไตล์ที่เราชอบได้เลยค่ะ เวลาที่เราเลือกเอฟเฟกต์เข้ามาแล้วนะคะ มันจะเป็นแถบสีม่วงๆนะ ถ้าเราต้องการเอฟเฟกต์ให้แสดงช่วงไหนของไฟล์วิดีโอ ให้เรากดแบ่งฉากด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนการบันทึกให้กดที่ 1080p เลือกความละเอียดที่ 1080 อัตราเฟรม 30 หรือ 60 ก็ได้นะคะ แล้วก็กดส่งออกแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะเคาะจอเคาะใจคอมเมนต์แชร์ให้เล็กก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ